เอาแล้วเอาแล้วคุณผู้ชมนะคะ วันนี้2เกมก็จวดไปเลยค่ะ เล่นแล้วก็ไม่แตกหัวจะปวดโดนไป 2,000 แล้ว 6,000 แล้วคุณผู้ชม2เกม 6,000 นะคะ Wild West Go เชี่ยมากจริงๆ ซื้อฟรีไม่มีไม้แตกเลยคุณผู้ชมขาดทุนทุกไม้อย่าไปหาเล่นเลยค่ะสำหรับ Wild West Go วันนี้ เอามาสำหรับเกมนี้นะคะคุณผู้ชมจัดที่ทุน 3,000 นะ ปั่นยุทธให้ FC แตกโหดมาก โอ้โห มาไล่กันเลย เดี๋ยวซื้อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับทุน 3,000 บ่ไหวแล้วจ้า หัวจิปวด หัวจิปวดบ่ไหว หัวสิปวดบ่ไหวค่ะคุณพี่ หัวจะปวดไม่ไหวค่ะคุณผู้ชมก็คือเล่นแล้วไม่แตกอะเมื่อวานแตก4เกมนะคะคุณผู้ชมยังพอสู้ได้อยู่ไม่แตกแค่เกมเดียวก็คือเกม ฟุตบอลฟีเวอร์นะคะเกมที่2เป็นเกมกาเนชาแตกนะแล้วก็จะเป็นเกมต้นไม้แล้วก็จะเป็นเกมทอเนี่ยเกมทอนี่คือสุดมากคุณผู้ชมเหลืออยู่152บาทกลับมาแตกหมื่นน้ำเลิกเลยนะคะสู้นานหน่อย สู้นานหน่อยแต่ก็ยังกลับมาได้คุณผู้ชมก็ยังดีนะคะเอามาดูกันนะคะว่าสำหรับเกมนี้นะคะจะรอดไม่รอดเกมที่3แล้วนะคุณผู้ชมถ้าไม่รอดก็ ซ่อมอีก2เกมเอาให้สุด เอาให้สุดแล้วหยุดที่ไหนเอาให้สุดแล้วหยุดที่ไหนกันเดี๋ยวมาดูนะคะวันนี้ จัดมาค่ะจวดเบ็ด5ไม้แรก15หมุนจัดไปคุณผู้ชมขอแตกโหดๆเหมือนยุทธ FC นะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มฟรีนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวจัดให้อีกวันอาทิตย์กับการปั่นยุทธ FC นะคะคุณผู้ชมนะใครที่อยากเข้ากลุ่มอยากพูดคุยนะคะอยากดูตารางเกมแตกและเพื่อนๆในกลุ่มเขาคุยอะไรกันนะคะก็กดดูด้านล่างได้เลยค่ะ ฮัลโหล PG ตึงมากวันนี้สาวถ้ำไหลแตกนอกนะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่เข้าอีกเลย สาวถ้ำไหลแตกนอกนะแล้วก็ไม่เข้าอีกเลย โอ้ my god อะไรกันครับเนี่ย ฮัลหลุย เออ โอ้โห162พี่ก็แตกให้หนูน้อยเกินนะคะ พี่ก็แตกให้หนูน้อยเกิน มา มาอีก สวยมา มาค่ะไม้แรกผ่าน ไม้แรกผ่านเรามีกำลังใจขึ้นมาทันทีนะคะคุณผู้ชมในเมื่อไม้แรกผ่านแล้วค่ะคุณผู้ชม ไม่ค่อยเล่นเกมนี้เลยนะรู้สึกว่าฟีเจอร์เกมน้ำไม่ค่อยถูกโฉลกกับมันสักเท่าไหร่นะแต่ถ้ามันไหลแตกโอ้โหดอยู่เด้อคุณผู้ชมทุน600ไหลบวก 5,000 ถึง 6,000 มั้งสำหรับยุทธ FC นะคะไม่รู้ว่ายุทธของใครนะยุทธของคุณแจ๊ดหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะคะคุณผู้ชม ไปไหลยาวๆ สุดที่รักเธอโทรมาช่วยรับหน่อย <laughs> ขอโหดๆดูขอแตกสวยๆหน่อยเร็วคุณผู้ชม มาขอเดือดๆขอแบบลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดไปเลย จัดไป มา มา เอา มาอีก เอา หมับเข้าให้ หมับเข้าให้ ฉลุยฉุยฉายกันมาหน่อยเร็วคุณผู้ชมแตกมาหน่อยขอเดือดๆหน่อยเร็วเข้าฟรีก็ได้เร็ว เบ็ด10ก็เอา คุ้มไหมเบ็ด10 30หมุน ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลย จัดไป จัดไป เอา จัดไป แตกนอกอย่างนี้หน่อยฮัลหลุยฮัลหลุย กราบสวัสดีนะคะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะคุณผู้ชมนะจะมีจัดกิจกรรมและก็บัตรทูให้ทุกวันอาทิตย์นะคะแล้วก็ช่วง2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งจะเป็นคลิปสุดท้ายที่น้ำลงถ้าน้ำเล่นแตกก็จัดให้เลยคุณผู้ชมนะคะอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมฝากกดติดตามไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ มา15หมุนเบ็ด10รอดไม่รอด ปัวไม่ปัวปังไม่ปัง ไหลก่อนคูณมา โอ้โหเกี่ยวก็ไม่ได้ โอ้ my god ว่าวสะบัดคัดเสียเกียร์หลุดไปเลยค่ะ จัดไป จัดไป เอา จัดไป เออ ไม่รอด ไม่รอด โอ้โฮ คอมโบไม่ไหลเลย ไม่เฟี้ยวฟ้าวเลยนะคะ โอ๊ย อะไรกันครับเนี่ย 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 รู้เรื่อง รู้เรื่อง ไม้แรกแตก ไม้สองไม่แตก จัดไปคุณพี่ ซ้ำ เจ็บไม่จำ ซ้ำอีกที ไม้ที่3ค่ะ มา scatter 4ตัวขอได้ไหม 3ตัวไม่แตก ขอ4ตัวเลยละกันมา จวด หยุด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  นิดเดียวก็ไม่ให้ อีกตัวหนึ่งก็ไม่ให้ เกินปุยมุย เกินปุยมุย มาหน่อยดิ มาหน่อยดิ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยนะคะ เรียบร้อย โอเค ซื้อ 1,500 แตก 20 บาท อุ๊ย คูณ 20 อุ๊ย คูณ 20 ได้ 200 เอา เลิศที่สุด โอ้โฮ น้ำจำได้แล้ว วันนั้นที่ปั่น UFC ใช่ไหมคุณผู้ชม แตกคูณ 50 ฉันรู้แล้วว่าฉันเล่นยังไงให้แตก เพราะว่ามันลงคูณ 50 นะคะ ไป let's go เบ็ด 30 เข้าฟรีเกมมา เบ็ด 30 เข้าฟรีเกมมาจบเจ้าเลยคุณเบ้ มาดิ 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 กลับมาได้บ่น้องบ่อยากอยู่ผู้เดียว ในโลกที่โดดเดี่ยว มันทรมานหัวใจ คนจะไปล้างให้ตายก็ไปอยู่ดีใช่ไหมคุณผู้ชม เกมจะแหก ล้างให้ตายยังไงก็ หมดอยู่ดี ดู วันนี้เล่นเกมอะไรไม่แตกเลยจะเล่าสิเศร้าเลยล่ะคือศูนย์แถบที่นี่เอา คือศูนย์แถบที่นี่เอา กลับมา กลับมาก่อน กลับมาก่อน เออ ติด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 ขอร้องหยุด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 เออ เอา มาทำไมสองตัวเราไม่หยุดวะฮะมาทำไมสองตัวเราไม่หยุดวะฮะ เป็นยังไงมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง ติดมาคุณผู้ชม เริ่มจะซึมจุ๊บแล้วเนี่ย อะไรกันก็ไม่รู้นะคะ จะเข้าก็ไม่เข้า scatter อุตส่าห์มาแถวสุดท้ายตั้ง2ตัว2รอบ ติดมาเนี่ย โอกาส ลงไหม เอาลงไหม ลงไหม โอ้โห โอ้โห หยุดเถอะนะ ขอร้อง ขนาดนี้เรายังไม่มาอีกคุณผู้ชม ขนาดนี้แล้วยังไม่มาอีกคุณผู้ชม ติดมา อย่าคือสาวทำให้ อย่าคือสาวทำหลาย ทรงเดียวกันเลย ลุ้นเข้าฟรีเกมไม่เข้าสักรอบวันนี้ แต่สาวถ้ำยังไหลแตกนอกอยู่นะคุณผู้ชม ช่วงบ่ายนะคะ เอา เอามา จัดไปอีก เฮ้ย ให้มันได้อย่างนี้ โอ้โฮ เกินแล้ว เกินเบอร์มากแม่ เกินเบอร์มากแม่ เออ โอ้ เกินเบอร์มากแม่ เล่นไม่แตกสักเกม 3 เกมติดแล้วนะคะคุณผู้ชม โอ้โฮ เกินไปไหม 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 โอ้โฮ ถามจริง อุ๊ย โอ้โฮ ถามจริง ปัดโธ่ เกินไปจริง ๆ คุณผู้ชม บัดยามเล่นให้เขาคือเล่นแตกวะสู บัดยามเจ้าของเล่นคือบ่แตกแหน่ เกินไปแล้วบางที โอเค จบแล้วคุณผู้ชม พักยาวๆนะคะสำหรับเกมนี้เล่นให้ FC แต่เล่นให้ FC เล่นแตกนะคะ พอมาถึงเวลาตัวเองเวตัวเองซะงั้นไปนะคะ 3,000 วันนี้โดนไป 9,000 แล้วจะตามยังไงเนี่ย จะไปเกมอะไรดีคุณผู้ชม นะคะ ฝากติดตามคลิปถัดไปที่ช่วง 1 ทุ่มครึ่ง 1 ทุ่มนะคะ ที่ช่องสมทรง AT3 ช่องสำรองใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมนะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มอยากพูดคุยดูด้านล่างได้เลยจ้ะไปละค่ะ